ข่าวว่าเป็นใครผู้เสียหายดูก่อน ยืนยันว่าใช่ก็ไปหาข่าวจนได้ที่อยู่ ก็ไปขอหมายจับจับกุมตัวได้นะครับ พี่ชายนี่เป็นรปภห้างอยู่ได้เงินเดือนวันละ สี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ว่ายังไม่พอ ก็มาก่อเหตุ ก่อเหตุเสร็จแล้วของกลางทุกชิ้นก็อยู่ที่ห้องพักหมดเลย ทั้งโทรศัพท์ยังไม่ได้ขายมีดก็อยู่เสื้อที่ใส่วันก่อเหตุก็อยู่ อันนี้ของคนนี้ชุดนี้ก็ของคนนี้ รองเท้าขาวในกล้องนั่นก็ของคนนี้นะครับ ก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ยังเป็นอยู่ใช่ไหมหรือว่า
ยังซ้อมมวยอดีตนักมวย
อดีตนะอดีต
นักมวยถูกยาก
เคยขึ้นชกที่ไหนบ้าง
เคยชกมั้งยัง ชนะไหม ที่ไหนอีก ลุมพินีเริ่มเลยลุมพินีเลย
ค่าตัวสูงสุดได้เท่าไหร่
เออก็ได้เท่าไหร่ ฮะ สามสี่พันก็ว่ากัน แต่เงินเดือนหนึ่ง มันสามห้านะต่อเดือนนะ ก็น่าจะอยู่ได้แต่สภาวะเศรษฐกิจพอเพียง
ก่อเหตุลักษณะนี้มากี่ครั้งแล้ว
เออทำมากี่ครั้งนะ ครั้งแรกที่ถูกจับได้
ครั้งแรกโดนจับแล้วที่ไม่โดนอีกกี่ครั้ง
เออ ไม่เคยเลย ทำเมื่อแรก
ส่วนใหญ่จะจะยังไงเลือกเหยื่อยังไงจะก่อเหตุยังไงเอาไปทำอะไร เน้นทรัพย์สินแบบไหน ลูกกี่คนละ ยังเด็กอยู่อ่ะ
แล้วน้องชายมาช่วย เดินมาผมเชิญให้ ไปสองสามว่าแต่วิ่งเวลาวิ่งหนีวิ่งด้วยกัน
น้องยังยังเสพอยู่ เสพไปใช้เมื่อไหร่นะ
น้องก็ต่อยมวยด้วยป่ะ
น้องต่อย น้องเป็นต่อยมวยเหมือนกัน
คู่เลยนะ
พ่อเป็นอดีตนักมวย มีครอบครัว บอกเป็นลูกไม่มีค่านมลูกมีชิงทรัพย์เขาเนี่ย อ่ะโอเคนะ รายละเอียดดูตามนั้น
ยอดแก่นใช่ไหม
ยอดแก่นเป็นยอด ยอดปิติกับยอดแก่น
เกียรติพัฒน์ยอดแก่นเกียรติพัฒน์
ยอดกิติกับยอดแก่น
เป็นมวยจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพเลย เดี๋ยว
เราก็ไม่ต้อง
ทำคอมพิวเตอร์ที่นี่
เอาวิดีโอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์
อาจารย์พี่จะปล่อย
ยังไม่ถึงก็เลยไม่รุ่งพอไม่รุ่งก็เลยเบนเข็ม
ปล่อยหมดแล้วนะ
แล้วสายดำ
ตัวพี่
ดูแล้ว
แต่แค่นี้
อืม อันนู้น
ไลฟ์ได้แค่นี้
เป็นตัวน้อง
แต่ว่าที่ที่ผม สกรีนมาเนี่ยเพราะว่า คือเขาใช้วิธีการเดินเท้าไงเดินเท้าเราก็เลยรัศมี น่าจะหนึ่ง
มีแค่คลิปเดียวใช่ไหม
กิโลเมตรเราก็เลย ลงพื้นที่ ถ้ามันใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราอาจจะดูยากหน่อย
อันนี้คือ
นี่ตัวพี่
เดิน
พี่วิ่งไป
เดินเหยื่อเล่นเลยประมาณนั้น
ครับ เราก็เลย
นี่ตัวน้อง
พี่จะปล่อยบอกนะพี่
เอาใหม่เอาใหม่พี่ปล่อยมาปล่อยมา
หนึ่งหรือสองกิโลเนี่ย
ในท้องที่เราเนี่ย
ครับที่ใกล้เคียงเอารูปพวกนี้ไปให้
แป๊บหนึ่งเลย
ปล่อยออกเลย
วัยรุ่นดู
ทำทีเดียวเลย
อ่าไอ้ตัว
ก็พยัคฆ์หลวง
ตัวพี่วิ่งแล้วตัวพี่
จี้ไว้จี้ไว้จี้ไว้อย่างนั้นแหละพี่
พยัคฆ์หลวง
วิ่งข้ามนี่น้องน้อง
โอเคเออนั่นแหละจี้อย่างนั้นดีนะจะได้
ตรงลูกมาตุรีเนี่ยพูดเลย
อันนี้คือหลังเกิดเหตุ
หมดแล้วพี่
หมดหมดแล้วครับ
มันรุ่นเดียวแค่
เจอห้องเก็บก่อน
ก่อนก่อน
ก่อน
อะไรผมแก้
ใช่พี่เทพพี่คนเทพแบบมีทหารรถถังมาดูราชการแย่วันนั้น
ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณร้อยเมตร
จี้ไว้จี้ไว้จี้ไว้คือจะได้รู้กัน
เป็นข้อต่อของปีเนี่ย
เดินมา
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ลายเนี่ย
จี้ไว้
นี่คือก่อนเกิดเหตุใช่ไหม
ก่อนเกิดเหตุสองนาทีก่อนเกิดเหตุสองนาทีจบ แล้วก็มี
เยี่ยม มาจี้
พอพอได้รูปร่างสัมพันธ์สันฐานการแต่งกายก็ไป แห่ก็ได้รู้ชื่อแล้วก็ตาม
อันนี้อันใหม่ฮะเก่า
อันเก่า
ไม่เป็นไรอ๋อ
บ้านพัก บ้านพักอยู่แถวไหน
อยู่